สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านและก็ทักถ่ายเด็กๆที่น่ารักของคุณครูออทุกคนนะคะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบมลมละมาศ อาเภอแม่ระมาดจังัดตากค่ะครูอัดคนสวยแล้วก็ผู้ช่วยคนเก่งน,นะคะสวัสดีค่ะพี่หนอนแก้วของเรานั่นเองค่ะเราเดินทางเข้าสู่วันที่4ี่แล้วนะคะออกับหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าทดลองสร้างสรรค์ค่ะวันนี้ครูออดและพี่หนอนแก้วจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องราวของแรงดึงและก็แรงผลักนะคะจะเป็นยังไงบ้างนั้นให้เด็กๆตามพี่หนอนแก้วไปดูได้พร้อมๆกันเลยจ้า ทำพี่หนนแก้วมากันได้เลยนะคะแรงผลักหมายถึงการออกแรงกระทําต่อวัตถุในทิศออกจากตัวนะคะโดยในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปชมตัวอย่างแรงผลักที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรากันค่ะแรงผลักแรกนะคะก็คือการเตะฟุตบอลน,นั่นเองค่ะเด็กๆ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าเมื่อเราออกแรงเตะลูกฟุตบอลไปข้างหน้าแล้วลูกฟุตบอลจะเคลื่อนที่ออกห่างจากตัวเราแรงนั้นก็คือแรงผลักนั่นเองค่ะแรงผลักต่อไปนะคะก็คือการเล่นบาสเกตบอลค่ะ การที่เราออกแรงโยนลูกบาสลงห่วงนั้นเรามีการออกแรงให้ลูกบาสเคลื่อนที่ไปข้างหน้าออกห่างจากตัวเราค่ะนั่นก็คือแรงผลักนั่นเองค่ะเด็กๆแรงผลักต่อไปก็คือการปั่นจัก,กรยานนะคะเมื่อเราออกแรงปั่นจักรยานเราจะมีการออกแรงถีบส่วนที่เป็นบันไดจักรยานให้ออกห่างจากตัวเรานะคะ ทำให้จักรยานเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแรงนั้นก็คือแรงผลักนั่นเองค่ะแรงผลักต่อไปก็คือการตีแบดมินตันนะคะเด็กๆเ,เคยเล่นแบดใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าการที่เราตีแบดคือการที่เราออกแรงผ่านไม้แบดเพื่อผลักลูกแบดให้ออกห่างจากตัวและเคลื่อนที่ไปด้านหน้า แรงนั้นก็คือแรงผักนั่นเองค่ะเช่นเดียวกับการตีปิงปองเหมือนกันนะคะการที่เราตีปิงปองคือการที่เราออกแรงผ่านไม้ปิงปองเพื่อผลักลูกปิงปองให้ออกหางจากตัวเราไปด้านหน้าแรงนั้นก็คือแรงผักเหมือนกันค่ะแรงผลักต่อไปก็คือ การเปิดประตูที่มีบานพับแบบเปิดออกจากตัวนะคะหากนักเรียนต้องการเปิดประตูลักษณะนี้นักเรียนจะต้องออกแรงผลักประตูนะคะเช่นเดียวกับการเปิดหน้าต่างที่มีบานพับแบบเปิดออกจากตัวที่ต้องอาศัยแรงผลักในการเปิดเหมือนกันค่ะแรงผลักตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือการเข็นรถที่เสียนั่นเองค่ะ การเข็นรถที่เสียให้เคลื่อนที่ไปด้านหน้าเราต้องออกแรงผลักรถไปข้างหน้าเพื่อให้รถเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะคะแรงผลักตัวอย่างต่อไปก็คือการวิดพื้นนั่นเองค่ะการวิดพื้นคือการออกกำลังกายโดยการดันตัวเองขึ้นจากพื้น คือการออกแรงผักพื้นเพื่อให้ร่างกายของตัวเองยกขึ้นค่ะแรงผักต่อไปนะคะก็คือการเข็นรถเข็นเด็กค่ะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าหากต้องการให้รถเข็นเด็กเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเราจะต้องออกแรงผลักรถเข็นเด็กไปข้างหน้านะคะเช่นเดียวกับการเข็นรถเข็นในซูเปอร์มาร์เก็ต ที่เราต้องออกแรงขักรถเพื่อให้เคลื่อนที่ไปด้านหน้าเหมือนกันค่ะต่อไปคือแรงดึงนะคะแรงดึงหมายถึงการออกแรงกระทำต่อวัตถุในทิศเข้าหาตัวค่ะเรามาดูตัวอย่างการออกแรงดึงในชีวิตประจําวันกันนะคะเด็กๆ ตัวอย่างแรกของแรงดึงนะคะก็คือการเปิดประตูรถยนต์ค่ะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าทุกครั้งที่เราจะขึ้นรถเราต้องออกแรงดึงเพื่อให้ประตูรถของเราเปิดค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือการเปิดประตูที่มีบานพับแบบเปิดเข้าหาตัวค่ะ หากนักเรียนต้องการเปิดประตูในลักษณะนี้นะคะนักเรียนจะต้องออกแรงดึงประตูนะคะเช่นเดียวกับการเปิดหน้าต่างที่มีบานพับแบบเปิดเข้าหาตัวที่ต้องอาศัยแรงดึงในการเปิดค่ะแรงดึงตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือการเล่นชักเย่าค่ะการละเล่นชักเขย่์คือการเล่นที่ผู้เล่นต้องออกแรงดึงเชือกเข้าหาตัวเองนะคะ โดยแรงดังกล่าวก็คือแรงดึงนั่นเองค่ะตัวอย่างต่อไปก็คือการลากรถยนต์ที่เสียนะคะในบางครั้งหากรถยนต์ของเราเสียและอู่ซ่อมรถอยู่ไกลเกินไปจนเราไม่สามารถเข็นรถให้ไปถึงได้ นักเรียนอาจจะต้องโทรเรียกรถลากเพื่อมาลากรถที่เสียนะคะโดยแรงที่ใช้ลากก็คือแรงดึงนั่นเองค่ะแรงดึงตัวอย่างต่อไปก็คือการจูงสุนัขนั่นเองค่ะเด็กๆนักเรียนเคยพาสุนัขไปเดินเล่นโดยใช้เชือกจูงใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าสุนัขบางครั้งจะพยายามวิ่งไปข้างหน้าก่อนเรา เราจึงต้องออกแรงดึงเชือกไว้แรงนั้นก็คือแรงดึงนั่นเองค่ะแรงดึงตัวอย่างต่อไปก็คือการ,รากกระเป๋าเดินทางนะคะในการลากกระเป๋าเดินทางนักเรียนต้องออกแรงดึงเพื่อให้กระเป๋าเคลื่อนที่ตามตัวเราที่เดินไปข้างหน้าแรงนั้นก็คือแรงดึงค่ะ เช่นเดียวกับการลากรถเข็นขนของนะคะที่เราต้องออกแรงดึงเพื่อให้รถเข็นเคลื่อนที่ตามเรามาข้างหน้าเหมือนกันค่ะแรงดึงตัวอย่างต่อไปก็คือการลากยางรถยนต์นะคะการลากยางรถยนต์คือการออกกำลังกายโดยใช้เชือกมัดยางรถยนต์และผูกติดกับตัวเราไว้พร้อมกับออกแรงลากยางรถยนต์ แรงนั้นก็คือแรงดึงนั่นเองค่ะตัวอย่างแรงดึงต่อไปก็คือสุนัขลากเลื่อนนะคะในอดีตรประเทศเมืองหนาวใช้สุนัขลากเลื่อนเพื่อขนสิ่งของโดยเจ้าของจะทําการผูกสุนัขเข้ากับเลื่อนให้สุนัขออกแรงลากเลื่อนนะคะเพื่อให้เลื่อนเคลื่อนที่ไปด้านหน้าแรงนั้นก็คือแรงดึงนั่นเองค่ะ แรงดึงตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือการยกกล่องหรือยกสิ่งของนะคะหากนักเรียนต้องการยกกล่องหรือสิ่งของนักเรียนต้องอาศัยแรงดึงสิ่งของเหล่านั้นขึ้นมาหาตัวนะคะแรงนั้นก็คือแรงดึงนั่นเองค่ะสุดท้ายนี้นะคะเรามาช่วยกันสรุปสาระสำคัญนะคะ แรงผลักคือการออกแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางออกจากตัวส่วนแรงดึงคือการออกแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางเข้าหาตัวนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆของคุณครูก็ได้เรียนรู้ในเรื่องราวของแรงดึงและแรงผลักผ่านคลิปวิดีโอที่คุณครูออนและก็พี่หนังแก้วได้นำมาให้เด็กๆได้ดูแล้วนะคะดูแล้วพอจะเข้าใจกันบ้างไหมเอ,อ่ย สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะครูออและพี่หนองแก้วเนี่ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องราวของน้ำค่ะแต่จะเป็นน้ำเปลี่ยนรูปนะคะจะเป็นแบบไหนยังไงบ้างนั้นก็ขอให้เด็กๆทุกคนคอยติดตามชมกันด้วยนะคะในส่วนของวันนี้ครูออลและพี่หนองแก้วนะคะจะต้องลาเด็กๆไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเรากลับมาพบมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่หนองแก้วคะ่ะเราลาเด็กๆกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ พี่นอนแก้วไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ